ไปสี่ครับ รับชมคลิปนี้กันให้สนุกเพลิดเพลินนะครับผม ผมเนี่ยก็เล่นแค่เน้นสนุกเท่านั้นเหมือนกัน เด็กๆหรือน้องๆที่อายุยังน้อยอยู่อย่าทำตามนะครับโอ้แตกแล้วเว้ย แตกหนักขึ้นด้วย แตกง่ายมาแล้ว แตกหนักมายัง หกดีกว่า
五条，
แตงวายเยอะๆ สัญลักษณ์ที่มันเป็นสีทองเนี่ย โคตรชอบเลยอ่ะ อุ้ยไหลด้วยเว้ยไอ้ไหลนานมากเลย เฮ้ย โห สัญลักษณ์ทองเพียบ เสียดายนะ แต่ก็แตกหนักได้ครับ ตั้งเจ็ดร้อยกว่า โคตรเยอะ
五条，二条，五条，
อุ้ย เฮ้ย มันแตกโคตรง่ายเลยว่ะ มันรัวจัดอ่ะ
二条，
ผมเบ็ดยี่สิบแล้วนะ
二条，五条，二条。
ตัวนี้ ตัวเนี้ย แตกแล้ว โห แตกหนัก เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ แตกไม่พัก แตกไม่พักเลย เดี๋ยวนะผมดูแป๊บนึงตัวไหนหนักสุดวะ เออ ตัวนี้ที่ผมมองไว้พอดีเลย แล้วก็ลองมาตัวนี้ แล้วก็สี่เหลี่ยม นอกนั้นก็อ่ะผมไม่ค่อยสนใจละ ตัวไหนก็ได้เลย แต่ผมมองแค่นี้ครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็สี่เหลี่ยม อย่าบอกนะแตกแล้วเหรอ โอ้โห เฮ้ย คำว่ารัวรัวไม่เกินจริงเลยนะอันเนี้ย